เอาเลยครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมเรามาต่อกับ FIFA22 กับ Career Mode นะครับผมวันนี้เราจะมาแข่งกับเอติโก้นะครับผมอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมไปต่อกันเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับหลังจากที่ part ที่แล้วเนี่ย เรานี่ชนะไป 2-0 นะครับผมจากลูกฟรีคิกตัวจำไม่ได้แล้วก็ลูกที่ผมแย่งเพื่อนมารอบนึงนะครับโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงไปกันเลย ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกลับ มาแล้ว
Well, just the sort of weather the fans were hoping for this evening.
โอ้โห
It's absolutely ideal.
นะ
I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for expert analysis by my partner, Stuart Robson.
อาร์เซนอล แข่งกับอาร์ติ โต ทุย อ่านว่า อะไรวะอาร์ติเติล
And we have pre-season action to bring you with the final group stage game just moments away.
ทุยจำไม่ ได้เดี๋ยว
It's Arsenal, and they face Atletico Mineiro.
match objective วัน นี้นะครับผม ต้อง ยิงให้มากกว่า
Well, both these teams will be looking for a strong finish to the group stages here today in what has been a really good tournament so far.
2 ลูก ยิงอย่างน้อย2 ลูกนะครับผม แล้วก็ ทำ match rating ให้มากกว่า 7.5 นะ ครับ
Certainly the quality of the football's been excellent. Just hope that's the case again today.
ห้ามสำเร็จให้เกิน 50% เอ้ยห้ามสำเร็จต่ำกว่า 50% นะครับผมโอเค กองเชียร์ของฝั่งนู้นก็ตึงเหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วก็ได้เป็นกัปตันเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ยังคงเป็นกัปตันเหมือนเดิมนะฮะแน่นอนแล้วเพราะผมเทพขนาดนี้ผมต้องเป็นกัปตันอยู่แล้ววะผมบอกว่า part ที่แล้วผมไม่รู้จักใครเลยแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่รู้จักใครเหมือนกันคือผมไม่ค่อยได้ดูบอลแต่ว่าก็ชอบเล่นฟีฟ่าเหมือนกันนะครับผม แต่ทำไมตัวกูเตี้ยขนาดนี้วะนะ เตี้ยจัด แต่ไม่เป็นไรเล็กพริกขี้หนู มีเมสซี่เป็นไอดอลนี่เป็นไง ตึงจะจัด โอ้ดูแฟนคลับอาร์เซนอลเราก็มาแบบพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ มาดู เราแข่งวันนี้ครับโค้ชกำลังหน้า ตึง
And this is the Arsenal starting 11.
ลีโน่นะฮะ
Bernd Leno is the goalkeeper.
แล้วก็เทียนี่
Thomas Partey starts alongside Lucas Torreira in the middle of midfield.
ไวส์โอ้โหก็เอาอ่านไม่ทัน
And in this tactical setup, they have just the one player in attack.
โอ้โห กองกลางนะครับ แล้วก็กองหน้านำด้วยทูนะฮะ ซึ่งคือตัวผมนั่นเอง การเดินทางนี้จะจบใน กี่ประตูต่อศูนย์นั้นก็ ต้อง
This is what they'll be facing today.
ตามต่อไป ตอนนี้ไม่ดู
Well, 4-4-2 is a good formation if it's played well.
ยอก ไปกันเลย
It covers most of the bases defensively, and if you can then rotate your positions when you regain possession, you can also be fluid in attack.
เพื่อน ขอ จะ แย่งไม่ได้ ฟัก สวยเพื่อน
Let's hope we see that today.
ส่งมา แล้ว ล็อกหลบล็
Well, they could really get at the opposition.
อกหลบ ล็อกหลบล็อกหลบ ล็อกหลบ ยิงอัด เข้าไป โอ้โหติดขา
Firing it towards goal. No way through. It looks promising.
ได้อยู่ หุยโอ้โหโล่งจัด
Can he put it in?
โล่งจัดโอ้โห
In it goes! An early goal.
เปิดมาด้วย 1-0 ในนาทีที่5นะครับ
No wonder they're celebrating.
โอ้โหโล่งจัด บอกเลยว่าเมื่อกี้อย่างโล่ง ไม่รู้จะโล่งไปไหน โล่งอก โล่งใจ
Well, here's the replay. Watch how he goes past.
เปิดนาทีไปที่1-0นะครับโอ้โห
1-0 then.
มันจะ easy เกินไปแล้ว ขอที่แบบว่าทีมที่แบบเก่งกว่านี้หน่อยได้ไหมอ้าวกดผิดกดผิด เฮ้ยอะ
Ionov.
สวย
A very good tackle.
ส่งมาแล้ว โอ้โห โอ้โห ส่งสวย
Really good attacking play.
โอ้โอ้โห โอ้ยังไง
Oh, surely.
ยังไง ติด
Can they stop it going in?
ติด
Well, goal kick, just as it was looking promising.
โอ้สกัดขาถึงกับปวดหัวหัว ปวดใหญ่เลยทีเดียว
Well, that save has kept them in this game. They now need to create one or two chances of their own.
โอ้ my god โอ้แต่มาเตะขาเราเนี่ยการมาเตะขาผมนะครับโอ้โหถอยนานจังเลยเพื่อนแต่เรตติ้งเราไปที่ 8.0 แล้วครับนี่ผ่านมาแล้ว1โอ้ยส่งไปไหน
The ball back with Arsenal now.
โอ้โหบอกเลยว่าตึงจะจัดนะครับตอนนี้
Thomas Partey.
มาถึงฝั่งนู้นนะตึงนี่ฝั่งเรานะขิงหน่อยแล้วกันเอ้ยเอ้ยโอ้ย
In a position from which they could potentially do a bit of damage here.
โอ้ โอ้โอ้ shit กดผิดขอโทษขอบอลนะเพื่อน ขอ บอล
An example of how to press.
<laughs> fuck fuck โอ้โหวิ่งเลยอีกแหละ สวย
A good and fair challenge.
สวย โอ้โหสวยงาม
Opportunity it is.
โอ้โหยิงไม่เข้าครับโอ้โหไหลบอลมายังสวยงามแล้วครับตอนนี้แต่ยิงไม่เข้า
What a save.
<laughs> What the fuck แย่งได้ไหมโอ้ไม่ได้ไหลบอลไปนู่นโอ้โหฝั่งนู้นก็ส่งบอลได้สวยงามเหมือนกันแต่ว่าผ่าน กองหลังเราไม่ได้นะครับตอนนี้ยังไงลูกยังไงลูกโอ้โหแล้วแตะ
Well, he's lost it. Chance to attack using width.
ไหลมาอย่าง นี้แตะไหลมาอย่างนี้ทำไง ดี
And space to cross it.
ส่งบอลมา
It should be!
อัดเข้าไป โอ้โหติดครับโอ้
Well, the keeper performing brilliantly.
Well, that's just incredible.
โหเหนียวจริงๆ
He reacted so quickly there.
เหนียวจัด
Corner kick awarded. And let's see if this will help them add to their lead.
โอ้ดูครับโอ้ยิงแล้วติดมือ <laughs> คือผมก็ตั้งใจยิงอะโค้ชส่ง
Trying to deliver it accurately.
ไปตรงนี้ครับตอนนี้
Well, in fairness, not the greatest of headers.
โอ้ โหแล้วออกไปแล้ว นี่โอ้โหส่งนานจังนะลูกโอ้แล้วส่งยาวมาอย่างนี้เอาไงดีได้บอลแล้วโอ้โห
And there to intervene.
เวรกรรมหลุดบอลมาไหลมาตัวนี้ฝั่งนู้นไปที่
Alexei Yonov.
โยโนฟอะไรเนี่ยแล้วไหลบอลยาวไปแล้วโอ้โหจะโอ้โห
Plenty of options. This looks promising.
เกือบไป
And a goal kick will be next.
แล้ว
Well, many have wondered if they would get it over the line in terms of the deal.
โอ้ โหค่ะโอ้โหเพิ่ง มาจากเรียว
They've succeeded, Stuart.
อะไรเนี่ย
Well, at around £40 million, I think that's good value, because if he does produce his best form, then they've signed a really good player, one that will certainly improve their team.
อะไร ส่งมาทางนี้ครับ แต่ไล่ทางปีกขวา มานะฮะตอน
Inching towards the half-time interval, it's Arsenal in front.
นี้ โอ้โห เหมือนเดินเล่น
And Stuart, how
ส่งยาว
Oh, he's through on goal here, Derek.
มา อ้าว เพื่อน
well read to put an end to that attack.
โอ้แต่ได้บอลมา โอ้ย เอ้า
Going about his defensive business with a minimum of fuss.
แล้วไม่ฟาว พื้นมันลื่น ขอโทษ แล้วส่งมาทางนี้ครับตัวนี้ ไหลยาวมา
Well, can they be creative from here?
โอ้วิ่งแต่หลอกหลอกไปนิดนึงเอาแล้วส่งไปไหนแล้วน่ะ
And a goal kick given.
วายวาย โอเคเราจะมาหาช่องว่างตรงนี้นะครับ ส่งมาเลยเพื่อน
Thomas Partey.
เออสวย ใครตะโกนแล้ววะ อะไรครับโอ้โหแล้วไหลมาตรงนี้โอ้
Taiwo.
โอ้ติด
Good tackle, take it away.
ฟัก เชียด โอ้ my god ไหลมา ส่งสวย
Showing considerable guile.
สวยจริง สวยจริงโอ้โหแล้วล็อกหลบมาอย่างนี้ โอ้โหแต่เตะโอ้โหไม่เข้าไม่เข้าเพื่อน
Has a go. Well, that's how to break the spirit of the attacker.
โอ้บอกเลย หลอกหลอกแต่หลอก นี่แน่ส่งมาเพื่อน
Taiwo. And 1 minute of stoppage time has been added on.
แล้วส่งมาทางนี้ครับ โอ้โห ไหลสวย โอ้ติดฝาก ว่าจะส่งให้ติดโอ้โหหมดเวลาครึ่งแรกไป ที่ 1-0นะ
And so it is, the first half story has been written.
ครับผมโอ้โหบอก ว่า ทีมนี้ก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าก็ได้อยู่นะครับได้อยู่ ได้อยู่เท่ากับไม่ได้ โอ้โห สวยงามครับตอนนี้ match rating ตอนนี้โอ้โห 10.0 แล้วนะครับไปถือว่าผ่านเกณฑ์นิดนึงแล้วแต่ว่า 50% เมื่อกี้ยังไม่ผ่าน
Second half underway, and Arsenal looking to build upon a largely positive first half performance.
แต่ลบแต่ลบโอ้โหสวยงาม แต่ลบอ้อฝาก
Thomas.
ขอโทษ <laughs> ชิบหายแล้วกู
Well, they get the ball once more.
ชิบหายแล้ว เพื่อน
Ionov.
แย่งมันหน่อย
Now, let's see what they can do here.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ไงถามว่า let's see what they can do here here เออส่งยาว
But they dealt with the threat posed. Martinelli.
ยิงอัดเข้าไปโอ้โห
Oh, terrific piece of goalkeeping.
เกือบเข้า fuck
So making the substitution now.
โอ้โหเมื่อกี้ไหลมายังสวยนะครับผมตอนนี้อาร์เซนอลเปลี่ยนตัวด้วยนะฮะตอนนี้ ทางนู้นก็เปลี่ยนตัวมาด้วยนะครับโอ้โห อันนี้ลงมานะเมื่อกี้ ขอบอลนะเพื่อน
He's driven in the corner.
โอ้ shit
Well, it has come to nothing.
ยิงกันไปโอ้โหติดอีกแล้ว
Well, fantastic reflex action.
มันยิงโค้งยังไงผมอยากรู้จัง ต้องกด LB LB RB ป่ะ หรือไงเฮ้ย โอ้โหตรงนี้สวยงามแล้วนี่
Can he take the chance?
ยิงเข้าไปโอ้โห
And a added to the lead. Much needed security.
โอ้ไตเลย ส่งได้สวย คุณแล้วเข้าไปที่ช่องสามเหลี่ยมมิตินี้ โอ้โหตอนนี้อาร์เซนอลมาที่2-0แล้วนะครับโอ้
Well, a second goal for them here.
โหขังเขาไม่ได้จริงคนคนนี้ นี่ต้องแฮตทริกแล้วแหละ ต้องแฮตทริกแล้วโอ้โหส่งมาสวยครับโอ้โหล็อกลงมา แล้ว
Oh, good play this.
ตรงนี้ ล็อกลงมาส่งมา ยิงอัดเข้าไปโอ้โห
It's got to be! Well, he tried to place that one, and given his proximity to the goal, he's bound to be disappointed.
เกือบเข้า โอ้โหตีปั่นโค้งไปแต่ไม่เข้านะครับโอ้โหเสียดายจัด บินเลย อะไรวะเนี่ย บอกเลยว่าอาร์เซนอลตอนนี้ตึงจะจัด เลยนะครับถึงกับ
Well, they have elected to go to the bench at this stage of the game.
เปลี่ยนตัวอีกแล้ว อะไรเพื่อนเครื่องกำลังร้อนเครื่องกำลังร้อนมาดูมาดู ส่งยาวมา ไหลบอลไปครับ เดี๋ยวนี้ โอ้โหโอ้โหแล้วแตะหลอก เพื่อน แตะหลอกด้วยโอ้โหอเล็กซี่โยโน่
Alexei Yonov.
ปัก โหแล้วหลอกมันโอ้โหโอ้โหแล้วปล่อยลงมา
Patient build-up at the moment.
แต่ก็ยังไม่ส่งให้เพื่อนนะครับแล้วหลอกลงมาโอ้โห
But then the one that fails to hit its target.
ยังไงเอ่ย
Well, as you can see, Arsenal have had most of the ball.
ส่งให้ เพื่อนครับ
They've passed it well, their movement's been good, and they've been well worth their lead.
โอ้
Could get even better here.
โอ้โห ส่งสวย ส่งสวยงาม สวยงาม
And teammates to play it to.
ขอ เตะขอพี่ผมขอ <laughs> ชอบติด
Well, he's lost it.
ยังยิงติดกันอยู่ฟัก นี่แน่เอาสไลด์ลื่นผิดที่โทษกรรม
Alexei Yonov.
เพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋า อุ้ยได้อยู่ได้อยู่
20 minutes to go in this one.
ได้อยู่แล้วกลับไม่ได้
I must say this looks promising.
อ่ะ ขอโทษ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 
Flag up, tight offside.
ขอโทษขอโทษ
And time for the change now.
แฟนอาร์เซนอลกำลังคึกครื้นกันเลยนะฮะตอนนี้ ส่งมาที่ใครไม่รู้ เรซ่าเรซา เรซาหรือ ส่งมานะครับกลับมาที่นี่ ชื่อฟุตบอลอ่านยากวะ
Careless in possession.
พวกคุณชื่อแบบว่า ชื่อแบบอ่านยากจะแจด โอ้ อ๋อขอบอล โอ้พี่ วิ่งติดผม
The Gunners have lost the ball.
ฝาก นี่แน่ นี่แน่กลับไปก่อน ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหแล้ว stamina กูแดงแล้ว
Oh, terrific pass.
โอ้ shit
Oh, but he's done brilliantly to cut it out.
นี่แน่เอา เตะข้ามไปนู่น ต้องแฮตทริกแล้วแหละ โอ้ยอ้อ
Well, it was a risky challenge, but brilliantly executed.
การไม่ฟาวได้ไงแล้วโอ้โหโดนเตะขนาดนี้
Well, this game ebbing away, and Arsenal have been brilliant, Stuart.
ฝัก ชิดฝัก
Yeah, this has been a good performance.
โอ้ย
They've looked really sharp going forward, and they've shown a lot of energy.
โอ้ยขอบอล โอ้ย
They'll certainly be pleased with their overall display up to now.
<laughs> ผมขอ โอ้ my god แย่งเข้าเพื่อนแย่งเข้าสวยงามโอ้ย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 
Well, they no longer have the ball.
โอ้ขอโทษ ผมกดอนาล็อกเลี้ยวไปแล้วแต่มันไม่เลี้ยวให้ ผมนะ
We've entered the final 5 minutes.
ฝาก ได้อยู่ได้อยู่
Theme emerging of wasted possession.
โอ้โหแล้วมาส่งอ้าวไปไหนแล้วน่ะกำลังจะบอกว่าส่งสวยเลยเวรกรรม
Over the touchline for a throw-in.
เปลี่ยนตัวอีกแล้ว
Substitution time it is.
ออกมาหนึ่งของเรานะครับ โอ้เปลี่ยนแชมเบอร์ออกไปแล้วก็เป็นใครเข้ามาวะเนี่ยอ่านชื่อหน่อยได้ไหมหันหลังมาดู ชี้อะไร <laughs> ชี้อะไรแล้วเพื่อน โอ้โหแล้วส่งกัน2คน3คน4คนฮะ นี่แน่
Really closing him down. Good work to win the ball back high up the pitch.
ยิงอัดเข้าไปโอ้โห
Tearing apart this defence time and again.
แฮตทริกวู้ฮู้
They simply can't handle it.
ส่งได้สวยนะครับเมื่อกี้ โอ้ my god ถึงก็เอ็นตัวเลย
Well, as you can see, he hits this with so much power.
โอ้แล้วแยก
But just look at the follow-through.
มา
So athletic.
อัดยิงอัดเข้าไปโอ้โห
That's a dynamic strike.
บอกเลย งดงาม อัดเข้าไปนะครับโอ้โหปั่นเขาเรียกว่าปั่นซ้าย ยิงอัดเข้าไปที่ดุมเดิม สวยงาม วู้ฮู้แฮตทริกแล้วครับตัวนี้
This is looking rather comfortable for them.
บอกเลยว่าดีจัดเป็นไงล่ะ
3-0.
ยิงคนเดียวแม่ง3ลูก
And the electronic board delivers the news. 2 minutes of stoppage time.
สไลด์นอนเอา
And the referee decides enough is enough.
พื้นมันลื่น พื้น โอ้โหมายิงในนาทีสุดท้ายนะครับ
It's the end of the game. Arsenal victorious. That's the main headline from this one.
โอ้ 3 ลูกกลับไปเลย บ้านอนเนาะ
Well, Derek, it was a very assured performance, wasn't it?
ไปเลย
Particularly impressed with their play going forward.
โอ้โห
Really lively and almost cutting through at will at times.
ดูเรตติ้งแมตช์กันนะครับยิงไป 3 ลูก
The result never much in doubt, if I'm honest.
conversation โอ้ไปได้แค่ 30% เองไม่ครบ 50 นะครับ โอ้แต่ไม่เป็นไร ก็ match rating ก็ดีอยู่ 10.0 เวลาที่เล่นไป 92 นะครับผม ยิงว่าวไป 8 โอ้โห รีบยิงไง รีบยิง ขอโทษขอโทษ Oh my god ผมแมตช์ตารางเอาของสกอร์นี้นะครับผม อ่านไม่ทันเป็นกรรม โอ้โห เราได้บอลกลับบ้านมาโค้ชว่าทำดีมาก ทำดีมากนี่ชนหมัดกันเลยเป็นไงล่ะ สุดยอดมาก นี่คือการคุยกันหลังแมตช์นะครับผม โอ้แต่ผมทำเปอร์เซ็นต์ conversation ชู conversation ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ยิงไป3ได้ไป 30%ฝากเลย เพลงติดลิขสิทธิ์ไหมนะ โอ้แมตช์ต่อไปแข่งกับ AC มิลานนะครับผมเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผม part ต่อไปนี้เจอกับ AC มิลานกันเลยทีเดียวการเดินทางของทูที่อยู่อาร์เซนอลจะเป็นยังไงนะครับโปรดติดตามกันใหม่ใน part หน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะครับผม เจอกันใหม่วันหน้า พูดลิ้นพันอีกแล้ว อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับพูดซ้ำอยู่เลย